ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับ นะฮะเอาละครับ ผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อยคุณคิดว่าใครดีครับแดงหรือว่าน้ำเงินกรรมการท่านแรกครับให้คะแนนนะครับผู้ชนะนะครับ ให้คะแนน สามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ดคะแนนให้มุมแดงชนะครับ และกรรมการท่านที่สองครับให้คะแนน สามสิบแปดต่อสามสิบแปดคะแนนเสมอครับนั่นหมายความว่าวันนี้ผลการตัดสินไม่เอกฉันท์ครับและกรรมการท่านที่สามให้คะแนนสามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ดคะแนนและผู้ชนะในไฟนี้ได้แก่ The winner one and only goes to Red Corner กรรมการครับตัดสินให้มุมแดงครับสังขพงศ์โฉมยงเป็นฝ่ายเอาชนะวาลิดฮาลิมาซาเลมไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์นั่นเองนะครับชนะสองต่อหนึ่งเสียงด้วยกันนะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับอาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์ครับและโปรโมเตอร์เอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์มอบเหรียญรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยนะครับสังขพงศ์โฉมยง